ถ่ายไฟรถบนถนนให้เป็นเส้นแบบนี้ ด้วยมือถือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra สิ่งที่จำเป็นมากเลยก็คือขาตั้งกล้องครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่กล้องเข้าไปที่เมนูอื่นๆครับ
อื่น
จะเจอเมนู Expert RAW ครับ กดเข้าไปได้เลยครั้งนี้ผมจะตั้ง
ครั้ง
ไอ เอส โอ อยู่ที่ ห้าสิบ ต่อไปกด เอ็น ดี ที่มุมบนขวา เลื่อนมาที่ สามสิบสอง เสร็จแล้วแตะที่หน้าจอเพื่อออกจากเมนู ต่อไปเป็น Speed Shutter ตั้งไว้ที่ แปด วินาทีครับ ต่อไปจะเป็น White Balance ขวามือครับ ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ครับ ผมจะตั้งเวลาลั่นชัตเตอร์ไว้ที่ สอง วินาทีครับ เพื่อกันเวลาตอนกดชัตเตอร์แล้วกล้องมันสั่น ล็อกโฟกัสให้เรียบร้อย ผมจะกดชัตเตอร์ก่อนช่วงรถไฟฟ้าจะแล่นมาถึงหน่อยหนึ่งครับ ชัตเตอร์จะทำการเปิดค้างไว้ แปด วินาทีครับ ช่วงระหว่างนี้ต้องนิ่งมากๆเลยครับ ห้ามโดนขาตั้งกล้องเด็ดขาด ผมกดถ่ายหลายรูปครับ แล้วแต่ละรูปผมก็ต้องรอรถไฟมาอีกครั้งหนึ่ง และการถ่ายแต่ละครั้งแต่ละสถานที่ก็ตั้งค่ากล้องไม่เหมือนกันนะครับ มาดูภาพที่ได้กันครับ เพื่อนๆชอบรูปไหนครับ รูปที่ หนึ่ง รูปที่ สอง รูปที่ สาม หรือว่ารูปที่ สี่ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ เทคนิคดีๆมีอีกเพียบกดติดตามไว้เลยนะครับ